สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะเด็กๆ กับวิชา ภาษาไทยค่ะ วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่2 คุณครูสุภลักษณ์สิทธิธรรมเหมือนเดิมค่ะ วันนี้เราจะเรียนหนังสือภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่2ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะเรียนบทที่3 ครัวป่า เรื่อง การอ่านคำและสังเกตตัวสะกดแม่กกค่ะ แม่กกนะคะ คือคำที่มีกอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆัง เป็นตัวสะกดค่ะ เป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กก เราจะอ่านออกเสียงเหมือนกอไก่สะกดค่ะ นักเรียนมาดูคำศัพท์คำแรกค่ะ คำศัพท์คำนี้อ่านว่าเด็ก คำศัพท์คำนี้นะคะ อ่านว่าเด็ก ดอ เอก กอ เด็ก นะคะ นักเรียนลองสังเกตตัวสะกดค่ะ เหมือนที่คุณครูเคยสอนนักเรียนไปนะคะ ตัวสะกดให้นักเรียนสังเกตพยัญชนะที่อยู่หลังสุดค่ะ พยัญชนะที่อยู่หลังสุดคำนี้ก็คือตัวกอไก่นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะคำนี้คำว่าเรียก คำนี้นะคะ อ่านว่าเรียกนะคะ รอ เอีย กอ เรียก นักเรียนสังเกตตัวสะกดนะคะ ตัวสะกดก็คือพยัญชนะที่อยู่หลังสุดนะคะ พยัญชนะที่อยู่หลังสุดของคำนี้ ก็คือตัวกอไก่นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะคำนี้คำว่าโรค โรค รอ โอ คอ โรค นะคะ ตัวสะกด ก็คือพยัญชนะที่อยู่หลังสุดนะคะ พยัญชนะที่อยู่หลังสุดคำนี้ก็คือตัวคอควายนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะคำนี้คำว่าผัก ผัก นะคะ ให้นักเรียนสังเกตตัวสะกดค่ะ ตัวสะกดของคำนี้นะคะ ให้นักเรียนสังเกตพยัญชนะที่อยู่ข้างหลังสุด พยัญชนะที่อยู่ข้างหลังสุด ก็คือตัวกอไก่นั่นเองค่ะ คำนี้ค่ะ อ่านว่า เลขหก เลขหก นักเรียนลองสังเกตคำแรกคำว่าเลขนะคะ ลอ เอ ขอ เลข นะคะคำว่าเลข นักเรียนลองสังเกตตัวสะกดค่ะ ตัวสะกด นะคะ ก็คือตัวขอไข่นั่นเองค่ะ ส่วนคำว่าหก หอ อก กอ หก นักเรียนลองสังเกตตัวสะกดค่ะคำว่าหก คำว่าหก ตัวสะกด พยัญชนะที่อยู่หลังสุด ก็คือตัวกอไก่นั่นเองค่ะ คำนี้ค่ะคำว่า ตกใจ ตกใจ นักเรียนลองสังเกตคำว่าตกค่ะ ตอ อก กอ ตก นะคะคำว่าตก ตัวสะกด ก็คือตัวกอไก่นั่นเองค่ะ คำนี้ค่ะ คำว่า โชคดี โชคดี นักเรียนสังเกตคำว่าโชคค่ะ ชอ โอ คอ โชค ชอโอคอโชคนะคะ ตัวสะกด ให้นักเรียนตัวสังเกตตัวสะกด คำว่าโชค ตัวสะกด ก็คือพยัญชนะที่อยู่หลังสุดนะคะคำว่าโชค ตัวสะกดก็คือตัวคอควายนั่นเองค่ะ คำนี้ค่ะคำว่า โลกร้อน โลกร้อน นักเรียนสังเกตคำว่าโลกค่ะ คำว่าโลก ลอ โอ กอ โลก นักเรียนสังเกตตัวสะกดค่ะ คำว่าโลก ตัวสะกด ให้นักเรียนสังเกตพยัญชนะที่อยู่หลังสุดของคำว่าโลกนะคะ พยัญชนะที่อยู่หลังสุดของคำว่าโลก ก็คือตัวกอไก่นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะคำนี้คำว่า ก้อนเมฆ ก้อนเมฆ นักเรียนสังเกตคำว่าเมฆค่ะ มอ เอ คอระฆัง เมฆ นะคะ มอ เอ คอระฆัง เมฆ นะคะ คำว่าเมฆ ตัวสะกดให้นักเรียนสังเกตพยัญชนะที่อยู่หลังสุดค่ะ คำว่าเมฆ พยัญชนะที่อยู่หลังสุด ก็คือตัวคอระฆังนั่นเองค่ะ คำนี้คำว่าเสกเป่า เสกเป่า นักเรียนสังเกตคำว่าเสกค่ะ สอ เอ กอ เสก สอ เอ กอ เสก คำว่าเสก นักเรียนลองสังเกตตัวสะกดค่ะ ตัวสะกดก็คือพยัญชนะที่อยู่ข้างหลังสุดค่ะ คำว่าเสก พยัญชนะที่อยู่หลังสุดก็คือตัวกอไก่นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราลองมาทำแบบทดสอบลงในสมุดภาษาไทยกันนะจ๊ะ ตอนนี้ให้นักเรียนนะคะ เตรียมสมุดภาษาไทยขึ้นมาเลยค่ะ แต่ว่านักเรียนส่งสมุดภาษาไทยของให้คุณครูแล้วนี่นา ถูกต้องค่ะ วิชาภาษาไทยนะคะ เราจะมีสมุดภาษาไทย2เล่มนะคะ วันนี้นักเรียนเพิ่งส่งสมุดภาษาไทยคุณครูใช่ไหมคะ คุณครูจะให้นักเรียนเตรียมสมุดภาษาไทยขึ้นมาอีกเล่มหนึ่งค่ะ นักเรียนจะใช้เล่มเล็กหรือเล่มใหญ่ก็ได้นะคะ จะเป็นสมุดที่ทางโรงเรียนแจกก็ได้ หรือนักเรียนจะซื้อสมุดเล่มใหม่ก็ได้ค่ะ เราจะใช้สมุดวิชาภาษาไทย2เล่มนะคะใครมีสมุดเล่มใหม่แล้ว เอาสมุดขึ้นมาเลยค่ะ ใครที่เอาสมุดขึ้นมาแล้วนะคะ เขียนวันที่ตัวบรรจง เต็มบรรทัดเลยค่ะใครที่เขียนวันที่เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำสั่งเลยค่ะ คำสั่งบอกว่า ให้นักเรียนเขียนคำที่มีตัวสะกดแม่กกมา10คำ ให้นักเรียนเขียนคำที่มีตัวสะกดแม่กกมา10คำนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำที่มีตัวสะกดแม่กกมา10คำ ให้นักเรียนเขียนคำศัพท์นะคะ ที่มีตัวสะกดแม่กกนะคะ มา10คำ คำอะไรก็ได้นะคะ ให้นักเรียนสังเกตตัวสะกด ให้นักเรียนสังเกตพยัญชนะที่อยู่หลังสุดนะคะ จะต้องเป็นพยัญชนะที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กกนะคะ จะมีอยู่4ตัวนะคะ ก็คือตัวกอไก่ ขอไข่ คอควาย และคอระฆังนั่นเองค่ะ ลองทำดูนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ใครที่ทำเสร็จแล้วให้นักเรียนวาดรูปตกแต่ง พร้อมกับระบายสีให้สวยงามได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ได้สอนนักเรียนเกี่ยวกับมาตราตัวสะกดแม่กกไปนะคะ ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น คอยติดตามตอนต่อไปนะคะ บ๊ายบาย